เท้า
แบบเช้า
เปลี่ยนรองเท้า
อืม
มีสองคู่ พอนั่งหลัง
เต็มแล้วอ่ะ
เปิดสิคะคนนึงได้อยู่แต่ว่ารองเท้า
คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ได้คน
อันนี้พี่เก็บบ้านไหม
ได้คนหนึ่งพ่อ
อันนั้นไปนู่นเดี๋ยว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 นั่งนี่ก็ได้
เอาเอาอันนี้พี่เก็บไปบ้านเขาได้ปะ
เก็บบ้าน
พ่อพ่อพ่อ
เออเนี่ยแอร์
แม่
พ่อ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 
เริ่มมาแล้ว
ขอแม่ร้อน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 แม่
นะ เออ
เอ้า พ่อดีนั่งใหม่ด้านหลังอะ
แม่ไม่รู้อะ
โอ้ฟาดหนัง ฟาดหนังไว้เลย
มีแต่มีแต่วัยรุ่นเนาะนิ้วก้อย
แต่วัยรุ่น
โอ้มีแต่วัยรุ่นในงานแรงหลังรถ
เออ
โอเค
แอร์เย็นไหมเนี่ย
เย็นเย็นเย็น
เออเพิ่งจะเย็นนี่แหละเพิ่งจะเปิดใช่ไหม
ไม่ได้แอร์เลย ไม่ได้แอร์เลยอะ
ฮะ
ไม่ได้แอร์เลย
ไม่ได้เอาเท้ามาโดน อันนี้มันสูงอะ
ปิดแอร์มาปะ
เออเมื่อกี้ยังเย็นอยู่เลย
ไม่รู้อ่ะ
เออเมื่อกี้ยังเย็นอยู่เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอพี่ตรงเธอก็พี่ตรง
แล้วแม่แม่มานั่งหลังนะ
ไปเลยไม่ใช่
ก็ข้างหน้าไม่อยู่นั่ง
ใช่
มา
อ่ะ
ได้
ฮะมาแตง
แต่มา หรือเราจะขับไปอีกคันนึง
โอเคเดี๋ยวขับไปให้เลย
เดี๋ยวปั่นจักรยานตามไป เออปันเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวขับไปให้เลย
ป้าจะอยู่บ้านมั้ง
เอาบนไป
ร้อนอะ ปิดปะ
เอ๊ะมันไม่เย็น